มามีสวัสดีค่ะ วันนี้มามีจะพามาทำซี่โครงหมูตุ๋น ซอสสปาเกตตี้นะคะ ซอสมะเขือเทศอะซอสสปาเกตตี้ ไปเปื่อยนะคะ ขั้นตอนการทำเราไปดูกันนะคะ ว่ามีวิธีการทำยังไง แล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรมั่งเนาะไม่ยากเลยค่ะง่ายๆมามีใช้แค่ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงปรุงรสไก่2ช้อนโต๊ะ ซอสสปาเกตตี้ขวดใหญ่1ขวดแค่นั้นนะคะที่หม่ามีทำ อย่างอื่นไม่ใส่ค่ะ เกลือไม่ใส่น้ำปลาอะไรไม่ใส่เลยนะคะ ใส่แค่นี้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะหม่ามี พาไปดูค่ะ มาดูวิธีทำซี่โครงหมูอบซอสกันนะคะ อันนี้หม่ามีใช้หอมหัวใหญ่1หัวค่ะ ผัดกับน้ำมันมะกอกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหอม นุ่มแล้วนะคะ หม่ามีจะมี ซี่โครงหมู ล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็น นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาลงไปผัด นี่จะทำแบบง่ายๆนะคะที่หม่ามีทำ ซี่โครงหมูอันนี้ประมาณ1.5 กิโลนะคะ ผัดให้หมู แห้งสักนิดหนึ่งนะคะ หม่ามีก็พักไว้ก่อน คั่วหมูแห้งแล้วนะคะ ทีนี้หม่ามีก็จะใส่ เอาง่ายๆนะคะ ตามที่หม่ามีทำให้เด็กกินนะคะ พาสต้าซอสค่ะ1ขวดใหญ่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็น้ำล้างขวดพาสต้านะคะ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ มันจะพอดี ซอส1ขวด แล้วก็น้ำล้างขวดไม่ต้องเต็มขวดนะคะ ผงปรุงรสไก่นะคะ โรยเลยค่ะ มีใส่2ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ปกติแล้วหมอมิจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะ แต่อันนี้น้ำตาลทรายแดงหมดค่ะก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อุ๊บกระเด็น กดให้มัน จมลงไปค่ะ หม้อใหญ่แล้วนะแต่มามีก็ใส่เยอะเนาะทำเยอะ เนี่ยค่ะปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอน ปิดฝาทิ้งไว้ ค่อยๆเปิดคนทีละประมาณ20นาทีเปิดคนทีนึงนะคะ เปิดไฟให้แรงแรงเดือดเสร็จแล้วก็ผ่อนไฟลงตุ๋นไปค่ะ1ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวมามีใส่ bay leaf ลงไปด้วยนะคะ ใส่ bay leaf ค่ะ ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะ1ชั่วโมงเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันก่อนนะคะว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ1 2 3สีสวยมาก สีสันสดใส นี่หมอมีเปิดไฟอ่อนสุดนะคะ หอมมากค่ะ ยังไม่เปื่อย นี่เพิ่งผ่านไป30นาทีเนาะ เดี๋ยวเราปิดไว้อีกก่อน ปิดไว้อีก30นาทีตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเปื่อย ร่อนออกจากกระดูกอะเนาะ โอ้สโมก เมื่อกี้แอบชิมไปหน่อยนึงนะคะ พอดีเป๊ะค่ะ รสชาติเปี้ยะ เดี๋ยวปิดฝาไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้จะมีมันหวานนะคะ มันหวานกับมันฝรั่ง ปอกเปลือกแล้วนะคะ หั่น มันหวาน1ลูก 1หัว มันฝรั่ง2หัวค่ะ เดี๋ยวเราไปไว้ใส่ เข้าไปในซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายหม่ามี๊จะเอามันฝรั่งกับมันหวานใส่ลงไปก่อนนะคะ กระดูกเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ อบไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ เมื่อกี้หม่ามีแอบคนไปแป๊บหนึ่งละ เปื่อยมากแล้วนะคะ โอ้ มันก็เปื่อยแล้วค่ะ มันปุ้ยเลย มันก็เปื่อยแล้ว หลุดออกจากกระดูกแล้วค่ะ เปื่อยมากแล้ว อู้ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ทานได้ละ ทานกับขนมปังหรือทานกับข้าวสวยนะคะ ถ้าเป็นหม่ามี๊หม่ามี๊จะเพิ่ม จะใส่พริกป่นลงไปเนาะ แต่อันนี้เอาไว้ก่อน ยังไม่ใส่ ใครจะไม่เผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ซี่โครงหมู ตุ๋นซอสมะเขือเทศค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นซอสพิซซ่านะที่หม่ามี๊เอามาทำอ่ะ อันนี้ค้นเจอในตู้อันไหนก็หม่ามี๊ก็ทำแบบนั้น ซอสพิซซ่า1ขวดนะ เอ้ยไม่ใช่ซอสพิซซ่า ซอสสปาเกตตี้ ลองไปทำทานกันดูนะคะ หม่ามี๊สวัสดีค่ะ